พี่ติมมีคนถามว่า ถ้าเกิดกล้วยเนี่ยมันไม่มีพันธุ์มะลิอ่องอ่ะเราใช้พันธุ์อื่น ได้ไหมพันธุ์อะไรได้มั่ง แนะนำเขาหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ช่องกล้วยทับลิงบัวอีกแล้วนะครับ วันนี้ เราก็มาอยู่ที่สวนมะพร้าวของไร่ครูสุพิษนะครับ เราก็มาตัดมะพร้าวเพื่อจะเอาเนื้อไปทำ น้ำกะทินะครับ มีน้องคนหนึ่งถามเข้ามาว่า ถ้าเกิดเรา ไม่มีพันธุ์มะลิอ่อง ขายเราสามารถ ย่างกล้วยพันธุ์อื่นได้ไหม ได้นะครับ ร้านผมเนี่ย ขายมาหกปีปีนี้เข้าปีที่เจ็ดนะครับ ร้านผมเนี่ยย่างมา อยู่ประมาณสี่สายพันธุ์นะครับที่ผมย่างมาพันธุ์แรกคือมะลิอ่องนะครับพันธุ์ที่สองคือปากช่องห้าศูนย์พันธุ์ที่สามคือกล้วยเตี้ยพระราชทานแล้วก็พันธุ์ที่สี่จะเป็นพันธุ์นวลจันทร์นะครับ น้ำว้านวลจันทร์แล้วก็พันธุ์ที่ห้าเนี่ยเราจะไม่นิยมใช้คือกล้วยน้ำว้ายักษ์ของพันธุ์ประเทศอันนี้เราจะไม่ใช้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีพันธุ์มะลิอ่องนะครับ เรา เน้นเป็น ปากช่องก็ได้นะครับปากช่องหรือกล้วยเตี้ยดีกว่าแต่ตัวแต่ส่วนตัวผมอะ ผมชอบ กล้วยเตี้ยมากที่สุดนะครับ กล้วยเตี้ยเนี่ยเป็นกล้วยที่แบบว่าเนื้อเขาจะมีความนุ่มนะครับข้อดีของกล้วยเตี้ยคือว่า หวีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีถึง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ลูกเลยนะครับ แล้วก็เครือหนึ่งก็จะมีตกสิบกว่าหวีนะครับ แล้วก็จะดูแลง่ายไม่ไม่สูงเกินไม่เตี้ยเกินตัดง่ายไม่ลำบากเหมือนกล้วยมะลิอ่องกับปากช่องนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ กำลังหากล้วยมาย่างนะครับผมก็แนะนำว่า ลองไปที่ร้านขายหรือไปที่ตลาด ที่เขาเป็นแหล่งค้ากล้วยนะครับ สังเกตที่ หวีกล้วยนะครับว่าให้เป็นสีเหลืองๆขาวนวลๆนะครับอย่าไปเอาหวีเข้มๆมาย่างนะครับเปลือกเข้มๆเลยหนาๆเลยอย่างนั้นอย่าเอามาย่างนะครับไส้เขาจะกินไม่อร่อยเน้นเป็นเปลือกบางๆลูกขาวๆนวลๆนะนั่นแหละดีนะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดใครมีที่ผมก็แนะนำนะครับว่า อ่าถ้าเกิดไม่มีพันธุ์มะลิอ่องก็พยายามหาปากช่องกับกล้วยเตี้ยมาปลูกไว้นะครับ ดีที่สุดครับสองพันเนี่ย ที่สวนผมเนี่ยจะปลูกพันธุ์มะลิอ่องปากช่องแล้วก็กล้วยเตี้ยผสมกันแต่กล้วยเตี้ยผมจะปลูกเอาไว้ทำหน่อก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัวลงสักห้าสิบถึงหกสิบหน่อนะครับกล้วยเตี้ยเนี่ย ผมว่าเนื้อมันค่อนข้างโอเคนะครับกล้วยเตี้ยเนี่ยจะไม่แพ้มะลิอ่องเท่าไหร่นะครับ แต่ข้อดีของกล้วยเตี้ยเนี่ยผลผลิต เครือหนึ่งเนี่ยเขาพอเรามาขายเนี่ยเราจะได้กำไรมากกว่าพันธุ์มะลิอ่องนะครับ นั่นแหละครับถ้าเกิดไม่ มันก็ ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเกิดเราไม่มีพันธุ์มะลิอ่องเราก็เน้นเป็นกล้วยเตี้ยหรือปากช่องก็ได้นะครับถ้าเกิดมีที่ปลูกก็ เน้นกล้วยน้ำว้าสายเก่าๆนะครับสายบ้านๆอย่าไปเน้นสายใหม่นะครับที่บอกว่าโอ้เครือใหญ่ลูกใหญ่แบบนั้นอย่ามาปลูกนะครับเน้นเป็นน้ำว้าเก่า มะลิอ่องก็เป็นเป็นเป็นมะลิอ่องสายเก่านะครับ แล้วก็ปากช่องกล้วยเตี้ยสามพันเนี้ยท่านปลูกเอาไว้เลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ปลูกไว้ไปหาซื้อท้องตลาดก็พยายามเลือก ลูกออกสีเขียวนวลๆนะครับอย่าไปเลือกอ่าลูกเข้มๆจุกเอาจุกเล็กๆอย่าไปเลือกแบบจุกแบบจุกใหญ่ๆงั้นอย่ามาย่างนะครับไอ้พวกนั้นจะเป็นกล้วยน้ำว้าเขียวยักษ์นะครับเนื้อเขาจะไม่อร่อยนะครับ วันนี้ผมก็ อ่า ได้แค่ว่า ตอบคำถามไปนะครับแต่ คนเรา เราจะย่างกล้วยดีจะขายกล้วยดีมันขึ้นอยู่ที่ตัวท่านด้วยนะครับถ้าเกิดเรา
อืม
เลือกกล้วยไม่ดีมาย่างลูกค้าเขาก็จะพูดขึ้นมาเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราเราเลือกกล้วยดี มาย่างร้านเราก็จะขายดีนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปทำน้ำจิ้มเพราะว่าน้ำจิ้มผมก็ทำก็ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับกว่าจะเสร็จยังไงผมก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ